ซุปฟักทอง รีวิว หอมไหมคะ cinnamon
นี่คน แล้วมันจุ่มแล้วดูด ได้เลย
อ่ะมีขนมปังกรอบมาด้วยค่ะ อ่ะช้อนแรกเร็ว ช้อนแรก ได้ไหม
ได้มันได้
มันได้เลยนะ โอเค ไป
แล้วอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ